สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับครัวสไตล์แป้งนะคะ วันนี้นะคะแป้งก็จะพาทุกคนมาทำเมนูผัดดอกคะน้าค่ะ กินผักไม่อ้วนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้ต้องเตรียมอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะที่เราต้องเตรียมนั่นก็คือดอกคะน้าค่ะหนึ่งหัว หั่นเป็นชิ้นพอดีอย่างนี้นะคะ ชิ้นไม่ต้องใหญ่มากนะจะได้ผัดเวลาผัดก็จะได้สุกง่าย กุ้งค่ะ ถ้าไม่ชอบกุ้งอาจเปลี่ยนเป็นหมูได้นะคะ หรือว่าไก่ได้ค่ะน้ำปลาค่ะ กระเทียมไทยค่ะ สับหยาบๆนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ และน้ำมันหอยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ อันดับแรกแป้งก็จะใส่น้ำมันพืชนะคะ ลงไปในกระทะนะคะ ประมาณช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะนี่ จากนั้นแป้งก็จะเติมกระเทียมสับลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้กระเทียมของแป้งเริ่มหอมแล้วนะคะ นี่เริ่มเหลืองแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปแป้งก็จะใส่กุ้งลงไปผัดเลยค่ะ แป้งก็จะผัดให้กุ้งพอเริ่มสุกนะคะ นี่ เมื่อกุ้งของแป้งนะคะ เริ่มสุกแล้วนะคะ แป้งก็จะใส่ดอกคะน้าลงไปเลยค่ะ ดอกคะน้าสุกยากนะคะ แป้งก็จะใส่ไว้นิดนึง เมื่อใส่ดอกคะน้าลงไปแล้วนะคะ ก็ค่อยๆผัดให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะ แป้งก็จะเติมน้ำเปล่านะคะ ลงไปในกระทะนิดหน่อยค่ะ วันนี้นะคะ แป้งจะผัดให้ดอกคะน้าเนี่ยสุกนะคะ แต่ถ้าใครชอบทานผัดผักแบบกรอบๆนี่ก็คือไม่ต้องผัดนานนะคะ เมื่อเติมน้ำลงไปแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มจากเริ่มการปรุงรสกันเลยค่ะ โดยการใส่น้ำปลาค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ และน้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ถ้าท่านใดชอบทานผักกรอบๆตอนนี้สามารถเอาขึ้นได้เลยนะคะ แต่ว่าที่บ้านของแป้งมีเด็กก็จะผัดให้นุ่มนิดนึงนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้ทานได้ง่ายด้วยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ผัดดอกคะน้าของแป้งก็สุกได้ที่แล้วค่ะ แป้งก็จะให้ผักสุกนิดนึงนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูผัดดอกคะน้าค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ ถ้าเมนูนี้นะคะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ แป้งฝากกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แป้งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมทานผักกันนะคะ